ครับสวัสดีครับจากเว็บไซต์ คิว พี Bazaar นะครับ นี้จะมารีวิวนะครับผมเจ้า โนอะตอมนะครับ Astro Boy นะครับ ที่เป็นงานจีนนะครับผมตัว เวอร์ชัน Master Series นะครับผม ตัวนี้นะครับ นี่เป็นงานจีนนะครับถ้าเป็นงานแท้เนี่ย เสื้อนะครับจะเป็น ผ้าจริงนะครับผมแต่อันนี้เป็น พลาสติกนะครับผมเป็น พี วี ซี นะครับผม ตัวกล่องสวยมากนะครับ นี่กล่องนะครับ นี่จะลอง แกะดูข้างในนะครับนะครับอันนี้ก็ แกะมาแล้วนะครับจะเห็นว่านะครับผม ตัวที่ผมบอกไปนะนี่จะเป็น พลาสติกนะครับจะไม่ใช่ผ้าเนื้อผ้าจริงนะครับถ้าเป็นของแท้เนี่ยจะเป็นผ้านะครับอันนี้ก็จะเป็น กางเกงนะครับ มันมีตาปั๊มมาเลยนะครับ นะครับจะเป็นหน้า ตัวหัวนี่ก็จะบีบ นะครับได้นะครับก็จะ เป็น ไม่แข็งนะครับผม ถ้าสนใจนะครับก็ที่ เว็บไซต์ คิว พี Plaza นะครับ มีหลายเวอร์ชันเลย นะครับอันนี้เป็นตัวตัวหนึ่ง เวอร์ชันหนึ่งเท่านั้น ขอบคุณครับ ส่วนตัว ท้ายตัวนี้นะครับผมก็แนะนำนะครับผมให้นะครับผมถ้าถ้าใครเจอนะครับผมก็แนะนำให้ซื้อเก็บไว้ได้เลยครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นงานที่สวยเลยนะครับผมแม้จะเป็นงานจีนก็ตามนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าพวกรายละเอียดดีเทลเนี่ยมันก็เหมาะสมกับราคาของมันนะครับผมก็แนะนำนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ